ใครชอบเทรด future ระวังให้ดี ไม่แน่คุณอาจจะเป็นเหมือนกับชายคนนี้ก็ได้ นี่คือเจมส์วิน เด็กบ้านนอกอังกฤษที่อยากเปลี่ยนชีวิตตัวเอง เลยกระโดดเข้ามาในโลกคริปโต ตอน 2020 ได้Ethereum มูลค่า 6,000 ดอลจาก Alameda Research มา โดยใช้มันเป็นทุนเริ่มเทรด สไตล์ของเจมส์จะชอบเล่น long 40x โดยถือคติว่า high risk high reward และมันก็ได้ผลนะครับ เพราะปี 2022 ได้กำไรจากเหรียญเปเป้มา 25 ล้านจากทุน 7,600 ดอลลาร์เท่านั้น แต่ความสำเร็จนี้ทำให้เจมส์เสพติดมากขึ้น จนพฤษภาที่ผ่านมาจากดาวกลับสู่ดินอีกครั้ง เขาถูกล้างพอร์ตครั้งใหญ่ที่สุดจากพอร์ตมูลค่ากว่า 80 ล้าน ได้กลายเป็นศูนย์ในพริบตา หลังเจ็บหนักเขาก็ปิดบัญชีทวิตเตอร์ทิ้งนะครับ จากนั้นไม่นานก็กลับมาเปิดบัญชีพร้อมกับปั้นพอร์ตใหม่อีกครั้ง และก็ยังใช้เลเวอเรจเหมือนเดิม ซึ่งเรื่องนี้สอนให้เรารู้ว่าการใช้เลเวอเรจเหมือนกับดาบสองคม ที่สร้างเศรษฐีและทำลายทุกอย่างได้ในเสี้ยววิ และเพื่อนๆคิดว่าครั้งนี้เจมส์จะกลับมาทวงบัลลังก์หรือพังอีกรอบ คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยครับ